แนะนำการติดตั้งตู้แรงดันลบตามแบบของวิศวกรรมสถานไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับโครงการของศิษย์เก่ามจพ.นะคะ ที่มอบตู้แรงดันลบให้กับสถานพยาบาลต่างๆ เรามีติดตั้งไปบ้างแล้วนะคะ และส่วนหนึ่งเราจะจัดส่งไปให้ทีมอื่นๆเนี่ยประกอบ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ท่านที่ดูเนี่ยสามารถเข้าใจและประกอบได้ด้วยตัวเองค่ะ ในโครงการนะคะได้นำไทที่ 2 และไทที่ 3 ของวิศวกรรมสถานนะคะ มาประกอบ โดยขนาดของไทที่ 2 และไทที่ 3 เนี่ยมีห้องคนไข้ขนาดเดียวกันค่ะ แต่ไทที่ 3 เนี่ยจะมี anteroom ต่อไปอีก1เมตร20 ค่ะ วันนี้เราจะประกอบไทที่ 3 ให้ดู ถ้าเกิดว่าเข้าใจนะคะ ก็สามารถต่อไทที่ 2 ได้อย่างง่ายดายค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่ๆศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ อาจารย์แล้วก็ศิษย์เก่ามาจากวิศวกรอาสาสาขาตะวันตกนะคะ จะมาช่วยเราประกอบในวันนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะคะ ก็จะมี
ค้อนหรือท่อนไม้
เป็นสว่านดอก 4 มิลนะคะ ตลับเมตร แล้วถ้ามีระดับน้ำก็เตรียมไว้ด้วยค่ะ สิ่งที่เราจะส่งไปให้นะคะ จะมีท่อ PVC นะคะ ที่ทำเป็นเซตแล้วนะคะ มีสลิงนะคะ เป็นชุด มีพัดลมค่ะ ท่อดักสายไฟ แล้วก็จะมีผ้าใบคลุมนะคะ นำเสาติดกับฐานแล้วนะคะ ครบ 6 เสาค่ะ
ขั้นต่อไปเราจะติดตั้งคานเข้ากับเสา ในแต่ละข้อต่อก็จะมีหมายเลขอยู่แล้ว เราก็จะเอาคานหมายเลขเดียวกันระหว่างคานและข้อต่อ มาติดตั้งด้วยกัน
ถ้าเป็น Type 2 นะคะ เดี๋ยวจะมีคานยาวทางด้านนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาผ้าใบคลุม แล้วก็ทำขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์กันที่พระนครเหนือเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งกันจริงที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงเหมือนที่เราได้ขึ้นกันไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นไทป์2นะคะ ขึ้นโครงที่เป็นห้องของคนไข้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะวางคานด้านบนนะคะ เพื่อวางพัดลมคลุมผ้าใบก็จะเสร็จแล้วค่ะ แต่ที่เราทำอยู่เป็นไทป์3เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากประกอบเป็นโครงแล้วนะคะ ลองเช็คระยะขอบนอกนะคะ ของฝั่งด้านกว้างจะเป็น 197 นะคะ และด้านยาวจะเป็น 267 ถ้ายังไม่ได้ระยะนะคะ ก็ตอกเข้ามาทั้งสองฝั่ง เพราะถ้าตอกฝั่งเดียวมันจะเด้งไปเด้งมา หลังจากขึ้นโครงแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะยิงสว่านนะคะ ใช้สว่านดอกเบอร์ 4 นะคะ เพื่อเป็นตัวที่เกี่ยวตะขอที่จะยึดสลิงนะคะ สลิงก็จะอยู่ทะแยงในด้านของสี่เหลี่ยม โดยตำแหน่งที่เจาะเนี่ยจะอยู่ห่างจากมุมเนี่ย1 นิ้วนะคะ ของส่วนล่าง ตำแหน่งบนก็เช่นเดียวกันค่ะ ห่างมา 1 นิ้วนะคะ เพื่อจะได้เป็นข้อให้ตะขออยู่ พยายามหมุนให้ตะขออยู่ด้านในนะคะ สี่เหลี่ยมด้านนี้นะคะ ที่ไม่มีคานด้านล่างเนี่ยไม่ต้องยึดสลิงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีห้อง anteroom ยื่นออกไป ส่วนสลิงที่ยึดบนหลังคานะคะ เจาะตำแหน่งนี้นะคะ สลิงนะคะคล้องด้านปลายเนี่ยที่ด้านบนนะคะ แล้วก็ไขว้ด้านที่เป็นเกลียวเร่งเนี่ยให้อยู่ด้านล่าง สามารถปรับเกลียวเร่งได้นะคะ และถ้าเกิดว่าที่เราจัดทำไปให้เนี่ยไม่พอดีเนี่ยก็ใช้ประแจเบอร์ 8 เนี่ยไข แล้วก็ปรับเส้นสลิงได้ สลิงนะคะ ขันให้ตึงพอประมาณนะคะ อย่าตึงมากไม่งั้นมันจะหลุดนะคะ แค่ประคองตัวผ้าใบไว้ หลังจากขึงสลิงแล้วนะคะ ด้าน 3 ด้านแล้วก็ด้านหลังคาแล้วเนี่ย เอา PVC ที่เป็นท่อบากเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัววางพัดลมตัวยาวไป 2 ท่อนก่อนนะคะสำหรับคานที่วางพัดลมนะคะ จะใช้ท่อ PVC ที่บากไว้นะให้วัดจากด้านในถึงด้านในใน 27 เซนในแบบปกติแล้วเนี่ยที่ส่งไปให้ทุกๆท่านเนี่ยคานพัดลมจะอยู่ด้านบน อันนี้เป็นตำแหน่งของพัดลมที่ติดตั้งปกติตามแบบของวสทนะคะ ตามระยะของพัดลมที่วัดจากด้านในเนี่ยคือ 27 เซนเราเว้นจากขอบข้อต่อเข้ามานะคะ 10 เซน แต่วันนี้เนี่ยทางโรงพยาบาล request พิเศษนะคะ ที่จะวางไว้หัวเตียงคนไข้นะคะ ก็เลยมาติดในตำแหน่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งการยึดนะคะ ว่ายึดยังไงจะได้มองถนัดด้วย ถ้าจากด้านบนจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ตอนนี้เราคลายผ้าคลุม ตู้แรงดันลบออกมานะคะ คลี่ออกมาเพื่อดูตำแหน่งค่ะ หลังจากนั้นจะครอบไปถึงจะต่อในห้อง anteroom อีกทีนึง ความสูงของพื้นที่ติดตั้งนะคะ ควรจะมีระยะ2เมตร50นะคะ เพราะว่าตัวโครงตู้เองมีความสูง2เมตร20แล้วจะต้องมี clearance ให้ทำงาน แล้วก็มีท่อดักที่บางทีเราใช้พัดลมอยู่ด้านบนค่ะ ฝั่งที่ไม่มีสลิงนะคะ เราจะเอาในส่วนของประตูที่เปิดได้มาไว้ฝั่งนี้นะคะ โดยที่ในส่วนนี้ค่ะต้องเจาะรูผ้าใบเองนะคะ ใช้คัตเตอร์เจาะตามช่องที่เป็นข้อต่ออยู่นะคะ มี1จุดแล้วก็อีกจุดอยู่ด้านบนค่ะ ด้านในผ้าใบที่เตรียมไว้ให้นะคะ จะมีตีนตุ๊กแกอยู่นะคะ รัดในส่วนต่างๆที่เป็นในส่วนของแล้วก็ตัวคานก็จะมีที่ไว้ให้รัดนะคะ ประตูก็ม้วนพับได้นะคะมีตีนตุ๊กแกไว้ให้เหมือนกัน ดูโครงแบบนี้ของห้องผู้ป่วยเนี่ยจะมองออกเลยว่า Type 2จะเป็นแบบนี้นะแต่ว่า Type 2แล้วประตูทางเข้าจะอยู่ฝั่งนี้เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาทำต่อค่ะ จะต่อห้อง anteroom นะคะกำลังเอาเสาอีก2เสาเนี่ยมาตั้งไว้นะคะ ประกอบโครงด้านนอกให้เสร็จก่อนนะหลังจากนั้นก็นำเข้าไปต่อ เช็คระยะนะคะ ระยะนี้จะเป็น267ค่ะ ฝั่งนี้ก็ขึงสลิงอีกเหมือนกันนะคะ เฉพาะด้านใหญ่นะคะ ด้านเล็กฝั่งนั้นไม่ต้องขึงจะมีท่อ PVC บากให้ติดทางด้านหน้าประตูทางเข้าในส่วนที่จะติดพัดลมตำแหน่งที่จะติดเนี่ยก็ใช้คัตเตอร์กรีดค่ะ ให้เท่ากับขนาดพัดลมที่จะเจาะเข้ามาอันนี้เป็นส่วนผ้าคลุมที่เราจะคลุมเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ anteroom ค่ะ สังเกตฝั่งที่มีตีนตุ๊กแกเราจะไปแปะกับโครงสร้างเดิมนะคะ
นะการประกอบพัดลมระบายอากาศ เราจะเตรียมสายนะครับให้สำเร็จรูปมาก่อน เนื่องจากว่าตัวข้อต่อพัดลมเนี่ยนะครับมันเป็นระบบคลิปล็อก แต่สายที่เราใช้เนี่ยมันเป็นสาย PVC ซึ่งมันเป็นทองแดงฝอยอ่อนฉะนั้นเราจะต้องเตรียมเอาสายพวก THW นะครับเชื่อมมาให้เรียบร้อยก่อน ก็จะมีโค้ดนะครับในนี้ก็จะมีโค้ดอยู่นะครับจะมีขั้ว L กับขั้ว N ก็คือสายมีไฟกับสายนิวตัน
นิวตัน
โค้ดที่เราใช้มาก็คือสีแดงก็จะเป็นสายที่มีไฟ สีดำเป็นสาย neutral จับเสียบเข้าไปเลย
ไม่เอา
นะครับ L เสียบ L
ครับ
นะครับให้ดัง
กึ๊ก
แก๊กแล้วก็ขยับมาสีดำก็เสียบเข้า neutral เข้าไป
ครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปนะครับ
แล้วลองขยับดูจะล็อกเสร็จแล้วนะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือสายดินแล้วก็จ้ำสายดินเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ในหนึ่งชุดนะครับ จะมีอุปกรณ์ครบทั้งหมดทั้ง
ที่ติดสวิตช์แล้ว
ใช่จัดเข้าที่แล้วก็ใช้ได้เลย
ค่ะ อันนี้เป็นการประกอบท่อดับเข้าไปกับพัดลมใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เป็นข้อเอาอากาศจากภายในตู้ออกไปทิ้งข้างนอกหรือเอาไปเข้าระบบการบำบัด
ก็ใช้ไขควงขันที่สายรัดได้เลย
ใช่ใช่ใช่ นะเราจะทำการติดนะครับสวิตช์เพื่อควบคุมการเปิดปิดพัดลมระบายอากาศนะครับแล้วก็เปิดฝามันออกนะตัวนี้เหมือนกันเราทำมาให้สำเร็จก่อน
อ๋อให้ดู
ข้างในนะครับเราจะต่อไว้ให้เรียบร้อย นะที่เราต้องติดเฉียงนิดหนึ่งเพื่อต้องการหลบตำแหน่งผ้านะครับ
หลังจากติดตั้งแล้วนะคะ ก็เดินสายไฟมาด้านหน้า เก็บสายให้เรียบร้อยนะในส่วนนี้นะคะเราจะติดสลิงเพิ่มนะคะ เพื่อเจฟตอนที่รับน้ำหนักของผ้าคลุมนะคะ ที่เวลาลมมันดูดเข้านะคะ แล้วก็มีตรงนี้อีกจุดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งนะคะ จะมาอยู่ตรงฝั่งนี้เช่นกัน แนวทางการติดตั้งคลิปตู้แรงดันลบในวันนี้นะคะ ตามแบบของวิศวกรรมสถานก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะคะ
ครับก็ในนามของศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มีส่วนร่วมกับการสู้โควิดในครั้งนี้ครับ เราจะสู้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ